ค่ะผู้ป่วยหญิงไทยนะคะ รูปร่างสมส่วนนะคะ สีผิวไม่เหลืองไม่ซีดนะคะ ปลายมือปลายเท้าไม่บวมนะคะ ค่ะ ผู้ป่วยชื่ออะไรคะ
ชื่อรัตนาสมยศค่ะ
ค่ะ อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบปีค่ะ
ค่ะ วันนี้มากับใครคะ
เพื่อนมาส่ง
อ๋อ ค่ะ ผู้ป่วยทานข้าวเช้ามาหรือยังคะ
ทานแล้วค่ะ
ค่ะ ผู้ป่วยมีความรู้สึกตัวดีนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการตรวจ ศีรษะนะคะ ศีรษะของผู้ป่วยนะคะ มีความสมมาตรดีนะคะ ไม่บวม ไม่ยุบ ไม่บุ๋มนะคะ ไม่มีผื่นแดงนะคะ ต่อไปค่ะ เส้นผมของผู้ป่วยนะคะ มีการกระจายตัวเรียงตัวสม่ำเสมอทั่วหนังศีรษะนะคะ มีผมแตกปลายเล็กน้อยนะคะ ใบหน้าของผู้ป่วยนะคะ มีความสมมาตรดีนะคะ ไม่มีผื่น ไม่มีก้อนนะคะ ไม่แดงนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการคลำ เพื่อสนับสนุนการดูนะคะ ขออนุญาตคลำหนังศีรษะนะคะ
ค่ะ
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ค่ะ ผู้ป่วยนะคะ ไม่มีการปวดเจ็บบริเวณหนังศีรษะนะคะ หนังศีรษะไม่มีตุ่ม ไม่มีก้อนนะคะ ไม่มีขุยนะคะ ไม่มีรังแคนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการดูขนคิ้วนะคะ ขนคิ้วของผู้ป่วยนะคะ เรียงตัว เรียงตัวสมมาตรกันทั้งสองข้างนะคะ มีสีดำนะคะ ไม่หลุดร่วงนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ดูขนตาของผู้ป่วยนะคะ ขนตาของผู้ป่วยนะคะ ยาวงอนเท่ากันทั้งสองข้าง มีการเรียงตัวดีนะคะ ไม่แบะเข้านะคะ ไม่แบะออกนะคะ สีเปลือกตาของผู้ป่วยนะคะ มีสีเหมือนผิวหนังนะคะ ปกติดีนะคะ ต่อไปนะคะ จะขอดูเยื่อบุตาข้างในของผู้ป่วยนะคะ พร้อมทั้งดูตาขาวไปด้วยเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ ผู้ป่วยมองขึ้นด้านบนค่ะ กรอกตาไปมาค่ะ ค่ะ ผู้ป่วยมองลงด้านล่าง กรอกตาไปมาค่ะ ค่ะ ปกติดีนะคะ ผู้ป่วยสามารถเคลื่อนไหวกรอกลูกตาได้นะคะ เยื่อบุหนังตาของผู้ป่วยนะคะ มีสีชมพูนะคะ ไม่มีตุ่ม ไม่มีก้อนทางด้านบนและด้านล่างนะคะ หนังตาขาวของของผู้ป่วยนะคะ มีเส้นเลือดแดงฝอยเล็กน้อยนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการประเมินการมองเห็นนะคะ โดยใช้ Snellen Chart นะคะ ค่ะ ต่อไปนะเป็นการประเมินการวัดสายตานะคะ โดยเป็นการประเมินเส้นประสาทคู่ที่สอง สาม สี่ ห้า และหกนะคะ ให้ผู้ป่วยนะคะ ยืนบริเวณตำแหน่งที่หกห่างจาก แผ่น Snellen chart นะคะหกเมตรนะคะ ให้ผู้ป่วยนะคะ ปิดตาข้างขวาก่อนนะคะ แล้วเริ่มอ่าน ตัวที่ใหญ่ที่สุดข้างบนสุดนะคะ จนถึงแผ่นเอ้ยจนถึงตัวที่เล็กที่สุดด้านล่างนะคะ เริ่มอ่านทีละข้างเริ่มเลยค่ะ
เก้า ห้า แปด เจ็ด สี่ สอง แปด สี่ สาม หก สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด แปด สาม ห้า เจ็ด เก้า สอง สาม ห้า สอง เจ็ด แปด หก
ค่ะ ต่อไปนะคะ ผู้ป่วยนะคะ ปิดตาด้านซ้ายแล้วเริ่มอ่านได้เลยค่ะ
เก้า ห้า แปด เจ็ด สี่ สอง แปด สี่ สาม หก สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด แปด สาม ห้า เจ็ด เก้า สอง สาม ห้า สอง เจ็ด แปด หก ค่ะ
ค่ะ ปกติดีนะคะ ผู้ป่วยนะคะ มีสายตาที่ปกติดีนะคะ ไม่มีความผิดปกติใดๆค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการวัดลานสายตานะคะ ให้ผู้ป่วยนะคะ ปิดตาข้างเดียวกับผู้ตรวจปิดนะคะ แล้วก็ ปิดเลยค่ะ ปิดข้างนี้ค่ะ ค่ะ ถ้าผู้ป่วยนะคะ เห็น เห็นมือของผู้ตรวจกระดิกนะคะ ให้ผู้ป่วยบอกว่าเห็นนะคะ เริ่มเลยนะคะ
เห็นค่ะ
ค่ะ
เห็นค่ะ เห็นค่ะ เห็นค่ะ
ค่ะ อีกข้างนึงนะคะ
เห็นค่ะ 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 เห็นค่ะ
ค่ะ ค่ะ ผู้ป่วยนะคะ มี มีการวัดลานสายตาที่ปกติดีนะคะ เป็นการทำ temporal mandibular นะคะ ค่ะ ผู้ป่วยอ้าปากค่ะ ค่ะ ผู้ป่วยขยับกรามไปทางซ้าย ขวาค่ะ ค่ะ ผู้ป่วยสามารถทำได้ตามปกตินะคะ ไม่มีเสียงคลิกนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการดูใบหูนะคะ ผู้ป่วยนะคะ มีใบหูนะคะ สมส่วนกับร่างกายนะคะ ใบหูของผู้ป่วยนะคะ อยู่บริเวณหางตาปกติดีนะคะ เท่ากันทั้งสองข้างนะคะ ไม่มีสิ่งคัดหลั่งนะคะ ไม่บวม ไม่แดง ไม่มีก้อน ไม่มีตุ่ม ไม่มีผื่นนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการคลำนะคะ อนุญาตนะคะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ค่ะ ผู้ป่วยนะคะ ไม่มีอาการกดเจ็บตรง mastoid process นะคะ แล้วก็ไม่มีการคลำเจ็บกดเจ็บนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการตรวจดูหูด้านในนะคะ โดยใช้เครื่องมือ otoscope นะคะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะภายในหูผู้ป่วยนะคะ ปกติดีไม่มี discharge นะคะ cone of light ของผู้ป่วยนะคะ ด้านซ้ายของผู้ป่วยนะคะมีอยู่ที่เจ็ดนาฬิกานะคะ ส่วนด้านขวาอยู่ที่ห้านาฬิกานะคะ ต่อไปเป็นการตรวจสมองคู่ที่แปดนะคะ เป็นการทดสอบการได้ยินนะคะ โดยใช้ส้อมเสียงในการตรวจนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการทดสอบแบบใช้วิธี Weber Test นะคะ คือผู้ตรวจนะคะจะเคาะส้อมเสียงนะคะ แล้วไปวางบริเวณกลางหัวศีรษะของกลางศีรษะของผู้ป่วยนะคะ แล้วถ้าถ้าผู้ป่วย ได้ยินจน จนเสียงหายไปนะคะ ให้ผู้ป่วยบอกผู้ตรวจนะคะ หลังจากนั้นนะคะจะเป็นการ ทดสอบโดยใช้ Rinne Test นะคะ โดยผู้ผู้ตรวจนะคะจะเคาะส้อมเสียงไปวางบริเวณ mastoid process ของผู้ป่วยนะคะ แล้วถ้าได้ยินเสียงหายไปนะคะ ให้ผู้ป่วยนะคะ บอกผู้ตรวจ ผู้ตรวจก็จะมาวางด้านหน้าบริเวณด้านหน้าของใบหูนะคะ จนได้ยินเสียงหายไปนะคะ เริ่มเลยค่ะ Weber Test นะคะ
เสียงหายไปแล้วค่ะ
ค่ะ ผู้ป่วยได้ยินเสียงชัดเจนทั้งสองข้างนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเป็น Rinne Test นะคะ
เสียงหายไปค่ะ
ค่ะ
ค่ะได้ยินเสียงค่ะ
ค่ะ แสดงว่าผู้ป่วยนะคะ มี Air Conduction ดีกว่า Bone Conduction เป็นปกติดีนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการดูจมูกนะคะ ผู้ป่วยนะคะ มีปีกจมูกสมมาตรกันทั้งสองข้างนะคะ ไม่มีสิ่งคัดหลั่งใดๆนะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นการดูบริเวณเซปตัมของผู้ป่วยนะคะ ขออนุญาตนะคะ เงยหน้าเล็กน้อยนะคะ ค่ะ บริเวณด้านในของผู้ ของจมูกของผู้ป่วยนะคะ ไม่มีสิ่งคัดหลั่งนะคะ มีเซปตัมปกตินะคะ โพรงจมูกของผู้ป่วยนะคะ มีสีชมพูนะคะ ไม่มี ไม่มีสีแดง ไม่มีการอักเสบนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการตรวจโพรงไซนัสว่ามีการอักเสบหรือไม่นะคะ ขออนุญาตนะคะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ค่ะ ไม่มีอาการกดเจ็บบริเวณโพไซนัสนะคะ ผู้ป่วยแสดงว่าผู้ป่วยนะคะ ไม่มีการอักเสบบริเวณไซนัสนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการประเมิน nerve คู่ที่หนึ่งนะคะ คือการดมกลิ่นนะคะ โดยให้ผู้ป่วยนะคะ หลับตานะคะ แล้วปิด รูจมูกทีละข้างนะคะ แล้วผู้ตรวจนะคะ จะให้ผู้ป่วยดมกลิ่นว่ามีกลิ่นอะไรนะคะ ผู้ป่วยหลับตาค่ะ ผู้ป่วยปิดจมูกหนึ่งข้างค่ะ
กลิ่นพิมเสนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ผู้ป่วยปิดรูจมูกอีกข้างนึงค่ะ ได้กลิ่นอะไรคะ
กลิ่นพิมเสนเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ผู้ป่วยลืมตาได้ค่ะ ผู้ป่วยนะคะ มีการดมกลิ่น ปกติดีนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการดูริมฝีปากนะคะ ริมฝีปากของผู้ป่วยนะคะ มีสีชมพูนะคะ ไม่มีแผล ไม่มีผื่น ไม่มี สิ่งคัดหลั่งใดๆนะคะ มีความสมมาตรกันดีนะต่อไปนะคะ เป็นการประเมินริมฝีปากของผู้ป่วยนะคะ ผู้ป่วยนะคะ มีริมฝีปากสีชมพูสมมาตรกันดีนะคะ ไม่มีสิ่งคัดหลั่งนะคะ บริเวณริมฝีปากไม่มีแผลนะคะ ต่อไปนะคะ ให้ผู้ป่วยนะคะ อ้าปากค่ะ ค่ะ ผู้ป่วยนะคะ มีการเรียงฟัน ปกติดีนะคะ ฟันเป็นสีขาวนะคะ กระพุ้งแก้มของผู้ป่วยนะคะ มีสีชมพูดีนะคะ ไม่มีไม่มีแผลนะคะ ลิ้นของผู้ป่วยนะคะ ไม่มีลิ้นเลี่ยนนะคะ มี ลิ้นลิ้นขนาดปกติดีนะคะ ต่อไปนะคะ ขอดู ด้านในนะคะ ค่ะ ผู้ป่วยอ้าปากนะคะ ค่ะ ผู้ป่วยนะคะ มีกระพุ้งแก้มสีชมพูดีนะคะ ต่อมทอนซิลไม่โตนะคะ ลิ้นไก่ อยู่ตรงกลางปกติดีนะคะ กระพุ้งแก้มของผู้ป่วยนะคะ ไม่มีปื้นสีขาวนะคะ ต่อไปนะคะ ให้ผู้ป่วยพูดคำว่า อา ค่ะ
อ่า
ค่ะ การสั่นของลิ้นไก่นะคะ ปกติดีนะคะ posterior pharyngeal wall ของผู้ป่วยนะคะ มีสีชมพูปกติไม่อักเสบนะคะ ค่ะ ผู้ป่วยนะคะ มี gag reflex ปกติดีนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการตรวจ เส้นประสาทคู่ที่สิบเอ็ดนะคะ โดยให้ผู้ป่วยนะคะ หันไปด้านข้าง ข้างใดข้างข้างซ้ายค่ะ ค่ะ แล้วผู้ผู้ผู้ตรวจนะคะ จะพยายามดันดันหน้าของผู้ป่วยกลับมานะคะ ให้ผู้ป่วยต้านแรงไว้นะคะ อีกข้างหนึ่งค่ะ ค่ะ ผู้ป่วยมีความปกติดีนะคะ สามารถต้านแรงของผู้ผู้ตรวจผู้ตรวจได้นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นการ ตรวจเนื้อคู่ที่สิบสองนะคะ โดยให้ผู้ป่วยนะคะ แลบลิ้นค่ะ ห่อลิ้นค่ะ ม้วนลิ้นค่ะ เฉลิ้นค่ะ ค่ะ ผู้ป่วยสามารถทำได้ปกติดีนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการประเมินคอนะคะ คอของผู้ป่วยนะคะ รูปทรงปกติดีนะคะ ไม่มีผื่น ไม่มีก้อน ไม่บวมนะคะ ไม่มีการโป่งพองของเส้นเลือดนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการคลำตำแหน่งหลอดลมนะคะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะ ผู้ป่วยนะคะ มีตำแหน่ง มีหลอดลมอยู่ในตำแหน่งปกติ คืออยู่ตรงกลางไม่เอ็นไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นการคลำต่อมไทรอยด์นะคะ ให้ผู้ป่วยนะคะ เอียงหัวด้านขวาเล็กน้อยนะคะ ก้มหน้าเล็กน้อยนะคะ ผู้ป่วยกลืนน้ำลายค่ะ ต่อไปอีกด้านหนึ่งนะคะ กลืนน้ำลายค่ะ ค่ะ ผู้ป่วยนะคะ มีขนาดของต่อมไทรอยด์ปกติดีนะคะ ไม่ไม่มีอาการโตของต่อมไทรอยด์นะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการฟังเสียงบุ้ยนะคะ ซึ่งเป็นการตรวจพบ ในผู้ที่มีต่อมไทรอยด์โตนะคะ ค่ะ ผู้ป่วยนะคะ ไม่มีเสียงบุ้ยนะคะ ไม่ได้ยินเสียงบุ้ยที่ตำแหน่งของต่อมไทรอยด์นะคะ แสดงว่าผู้ป่วยนะคะ มีต่อมไทรอยด์ขนาดปกติดีค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการตรวจเนื้อคู่ที่สิบเอ็ดนะคะ เพื่อดูแรงต้านของผู้ป่วยนะคะ ให้ผู้ป่วยนะคะ หันหน้าไปทางด้านซ้ายของผู้ป่วยค่ะ แล้วผู้ตรวจนะคะ จะพยายามดันหน้าของผู้ป่วยให้กลับมานะคะ ให้ผู้ป่วยนะคะ ต้านไว้นะคะ ค่ะ หันหันซ้ายค่ะ ค่ะ หันขวาค่ะ ค่ะ ปกติดีนะคะ ต่อไปนะคะ ให้ผู้ให้ผู้ป่วยนะคะ ยกไหล่ขึ้นนะคะ แล้วผู้ตรวจนะคะจะดันลงนะคะ ค่ะ ผู้ป่วยนะคะมีแรงต้านปกติดีนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการคลำต่อมน้ำเหลืองนะคะ เริ่มจากการคลำบริเวณ preauricular ค่ะ post-auricular occipital parotid tonsillar submandibular submental anterior superficial chain posterior superficial chain deep cervical chain post cervical chain supraclavicular ค่ะ ผู้ป่วยนะคะ ไม่สามารถคลำต่อมน้ำเหลืองได้นะคะ ต่อมน้ำเหลืองไม่มีการบวมโตนะคะ ไม่มีการกดเจ็บค่ะ ปกติดีค่ะ